สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวนะครับเป็นรถ เอส ยู วี ของเรานะฮะก็เป็น Ford Everest นะครับตอนนี้เราใช้คำว่า New Ford Everest นะเราไม่ใช้คำว่า Next Gen แล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับหรือปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะฮะ ก็วันนี้นะฮะก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมนะครับก็ส่วนใหญ่เขาใช้คำว่าสุลต่านนะครับก็คือแนวโหลดเนี่ยแหละนะครับนะกดซื้อรถ เอส ยู วี มากดลงนะครับเพื่อให้มันไม่โค้งนะครับไม่โคลงเคงแล้วก็มีการยึดเกาะถนนนะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ก็เป็นกระแสที่กำลังมาแรงนะครับแล้วก็ของผมเนี่ยที่มีรีวิวก็จะมีคันนี้นะครับที่กำลังจะรีวิววันนี้นะเป็นรุ่น Everest Wildtrak นะครับแล้วเดี๋ยวก็มี Everest เอ่อ Sport นะครับแล้วก็มี Everest Titanium นะพวกนี้โหลดหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีตัวไทเทเนียมเนี่ยนะครับที่ก๊อฟขับไปส่งลูกค้าด้วยนะครับที่เป็นสไตล์โหลดเลยนะแล้วเดี๋ยวเราก็รับชมกันไปต่อเนื่องนะครับยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับการรีวิวไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของ Ford ไม่พลาดเรื่องของเอ่อเขาเรียกกันวิธีการใช้รถนะครับนะฮะผมมีอัปเดตอะไรนะครับก็จะทำลงหรือลูกค้าท่านใดต้องการให้ผมทำอะไรนะครับบอกผมพูดได้เลยนะอะไรที่ผมทำได้นะครับผมทำให้ลูกค้าหมดนะฮะผมทำให้ลูกค้าหมดนะอย่างบางท่านได้ติดตามเนี่ยจะรู้เลยว่าแบบผมอะเอารถส่วนตัวผมไปขับมาเนาะนะครับที่ที่น่านนะครับก็คลิปหนึ่งเนี่ยคือจุดประสงค์เนี่ยคือไปเที่ยวแล้วตีไปถ่ายเลยนะครับอีกคลิปหนึ่งก็มีธุระแถวนั้นก็เลยได้ไปต่อเนาะนะครับเราก็ทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับที่ลูกค้าต้องการลูกค้าบางคนบอกว่าไม่กล้าขับ ขับไม่เป็นเนี่ยครับบอกอะไรที่ผมทำให้ได้ผมทำให้หมดนะครับอันนี้กล้าพูดอะไรที่ทำได้เราทำนะครับอ่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปชมนี่แน่นะครับรูปหล่อนะครับ New Ford Everest Wildtrak ครับตัวนี้นะครับมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็น bi-turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเป็น e-shifter แรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับสีพิเศษสีขาวมุกก็บวกเพิ่มไป หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะนะครับนี่สไตล์การตกแต่งแบบแพนด้านะครับสีขาวนี่ต้องมาแนวนี้นะครับถ้าเริ่มแต่งแล้วต้องมาแนวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับสิ่งที่เราเห็นเลยคืออะคริลิกนะครับคำว่า Wildtrak นะนี่นะครับเป็นอะคริลิกแท้นะครับของทาง Ford เนาะที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับนี่นะครับมีสีเดียวนะครับไม่ว่าเราจะซื้อ Everest Wildtrak สีไหนรุ่นไหนนะครับอะคริลิกจะเป็นสีดำสีเดียวเท่านั้นนะฮะอ่า กระเถิบมานะครับคันนี้เปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า FORD หรือบางคนเรียกกระจังหน้าทรง Raptor นะครับแต่ที่ก๊อฟเรียกเนี่ยเพราะว่าก๊อฟไม่อยากให้ลูกค้าทุกท่านสับสนเรื่องของชุดแต่งนะครับอ่าที่เป็นชุดแต่งของตัว Raptor เนาะก็เป็นกระจังหน้า FORD เป็นนี้นะครับคันนี้ทำเป็นสีดำเงาหมดเลยนะครับเพื่อให้มันดูดูสปอร์ตนะครับดูหรูไปในตัวนะครับหรือท่านใดต้องการแบบความดุดันจะเป็นสีเบจพื้นฐานที่เป็นดำด้านก็ได้นะครับไฟ แอล อี ดี สามจุดเนี่ยเราเลือกได้นะครับถ้าท่านซีเรียสบอกก๊อฟนะว่าจะเอาขาวเอาส้มจะต่อไม่ต่อแจ้งได้นะครับตัวหนังสือทำสีได้อยู่แล้วนะครับไฟหน้านะครับมานี่ที่ตัวไฟหน้าไฟหน้าตัวท็อปเป็นแบบนี้เนาะก็เป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับ ชุดไฟหน้าทั้งหมดเป็น แอล อี ดี หมดไฟวิ่งกลางวันไฟเลี้ยวนะครับไฟสูงต่ำนะครับที่เป็นโปรเจคเตอร์อย่างเงี้ยเป็น แอล อี ดี หมดตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับที่อยู่ในไฟหน้านะครับตอนเราหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟหน้าด้านนั้นก็จะติดนะครับเพิ่ม ทัศนวิสัยในการขับขี่ นะครับตอนเราเลี้ยวเรายูเทิร์นเนี่ยเราจะได้มองเห็นเส้นถนนขอบถนนตัวนี้มีระบบนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าหกจุดนะครับด้านหลังหกจุดเนาะนะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดิน นะครับแล้วก็มีระบบ lane keeping มีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะครับแบบอยู่นิ่งแล้วไปต่อก็คือ Adaptive Cruise Control เนาะระบบเตือนการหลับในมีนะครับชายกันชนเป็นสีเงินมีห่วงรางคู่หน้านะครับนี่เป็นมาตรฐาน ระบบเยอะ นะครับเนี่ยพวกที่มีเซ็นเซอร์หน้าหกหลังหกนะครับหรือมีเซ็นเซอร์ตัวนี้เราบ่งบอกให้รู้เลยนะคือรถมีระบบ ช่วยจอดนะครับอ่า คิ้วล้อเป็นสีเทากาไฟนะครับคิ้วล้อก็เป็นสีเทากาไฟนะครับสีเดิมๆเนาะตรงนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับมาในส่วนของล้อนะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นล้อ Lenso นะครับเปลี่ยนเป็นล้อ Lenso สีดำเงา นะครับจับคู่กับยาง Nitto นะ นะครับเห็นไหมวันนี้เป็นยางหน้าเรียบนะครับหรือบางคนเรียก hill terrain นะครับไฮเวย์เนาะ เรียกไงก็ได้ครับเอาง่ายๆเป็นยางหน้าเรียบคันนี้นะครับ ก็คือวิ่งบนถนนดำได้ดีรีดน้ำได้ดีขับบนถนนดำได้เงียบนะครับแต่วันนี้ดูสเปคยางมันดูใหญ่ใช่ไหมใช่นะครับเพราะวันนี้ใส่สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบส่วนใหญ่สเปคนี้เราจะเห็นที่ใส่กันหรือลูกค้าเอเวอเรสต์ชอบใส่กันก็จะไปใส่ เอ ที หรือ อาร์ ที กันนะครับแต่วันนี้เห็นไหมก็เป็นอีกหนึ่งแนวที่ลูกค้าทุกท่านได้เห็นนะครับใส่ในยาง เอช ที นะครับอ่ะเรามาดูการจัดทรงนะครับเหมือนที่ก็บอกนะครับคันนี้โหลดเนาะโหลดสองนิ้วนะครับหน้าข้างหลังนะครับก็แน่นอนครับชุดโหลดนะครับก็ต้องบอกก่อนชุดโหลดมีเยอะนะครับเราสามารถคุยได้การโหลดสองนิ้วนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนเลยก็คือ เปลี่ยนปีกนก นะครับเปลี่ยนปีกนกเนาะเปลี่ยนลูกหมาก นะครับเปลี่ยนลูกหมากอ่าเปลี่ยนลูกหมากนะเห็นไหมที่เป็นแท่งๆอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ตัวโช้คนะ โช้คนะครับก็อันนี้เป็น Profender ทั้งชุดนะครับอ่า โช้คก็มีประมาณสามรุ่นนะครับเราก็ขึ้นอยู่กับเราชอบขึ้นอยู่กับงบเรานะครับ แต่ละรุ่นมีความโดดเด่นไม่เหมือนกันนะครับเอาให้เข้าสไตล์เราอย่างบางคนขับเร็วนะครับไม่ต้องใช้งบสูงเราอาจจะไปเล่นเรื่องของ Queen Series นะครับ หรือจะไปเล่นตัวที่เป็นแกน สองจุดศูนย์ นะครับหรือจะไปเล่น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเราก็เลือกเอาดูงบเรานะครับเราชอบแบบไหนคุยกันได้นะครับรายละเอียดพวกนี้นะครับมันมีความแตกต่างเราคุยกันได้อะให้ดูทรงก่อนนะ เห็นไหม อืม ใส่ยางใหญ่ นะครับอ่ะตัวแก้มนะครับเห็นไหม เอ็ม วาย สองศูนย์สองสี่ ก็จะไม่มีตัวหนังสือนะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะครับแล้วก็ นี่รถยังไม่ได้ล้างนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะนะครับ มารีวิวให้ดูก่อนนะครับ wrap นะครับแพนด้าก็คือครึ่งคันเนี่ยนะครับทำดำ เนาะ wrap ราวหลังคาเป็นสีดำด้วยมันจะได้เข้ากันนะครับ wrap ตัวกระจก wrap มือเปิดนะครับเนี่ย wrap นะครับไฟเลี้ยวมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาไฟส่องสว่างข้างตัวรถมีนะครับแล้วก็มีเรื่องของตัว blind spot นะครับเตือนจุดบอดคันนี้ใส่กันสาดแท้นะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกเนาะ ใส่เบ้ารอง นะครับมือเปิดเป็นแบบใสมือเปิดก็ wrap ดำนี่ให้ดูทรงข้างๆนะอะคริลิก Wildtrak มีมาอยู่แล้วนะครับบันไดเป็นสีเงินตัวนี้มีมาอยู่แล้วนะ ช่วงล่างด้านหลังเป็นหวัดลิงก์นะครับช่วงล่างด้านหลังเป็นหวัดลิงก์ อ่า ไฟท้ายนะครับคันนี้ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Signature นะครับแล้วก็ ข้างในเป็นคำว่า Everest เป็นสีเทาเนาะมีกล้อง นะครับมีกล้องมี Wildtrak เซนเซอร์ด้านหลังหกจุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกเนาะ นี่ อันนี้ขอน้องเขามารีวิวก่อนชุบ นะครับนี่ของเดิมนะครับ ตึม นะครับคืนทั้งหมดเลย นะครับคืนทั้งหมดเลย อ่าที่ปิดนะครับระบบกันหนีบพวกนี้ดีอยู่แล้วเห็นปะ แต่โดนนิดนึงก็กันหนีบแล้ว นะครับนี่ มา อ่ะเดี๋ยวให้ดูภายใน นะครับ วันนี้อาจจะมอมแมมนิดนึงนะครับ ก็ภายในลูกค้าเลือกผ้ายางนะครับ เป็นดำได้เหลืองนะครับบางคนเรียกดำได้ส้มนะครับเพื่อให้แมทนะเห็นปะกับตัว Wildtrak นะครับนี่ให้ดูกว้างเห็นไหมสีแมทกันเลยนะครับใส่ scuff plate แท้นะครับใส่ scuff plate แท้ เห็นไหม scuff plate แท้เอเวอเรสต์ นะครับ นี่ด้านข้าง ด้านใน นะครับก็จะเป็นดำด้ายเหลืองหมดนะครับแล้วก็คุมโทนหลังคาดำเนาะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับแปดทิศทางพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับที่สำคัญเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะก็น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับมี push start มีที่วางแก้วนะครับฝาท้ายเนี่ยเปิดปิดจากตรงนี้ได้เปิดปิดจากรีโมทแล้วก็ในฝาท้ายได้ไม่มี hands-free แล้วนะครับไม่มีระบบแหย่ขาเปิดนะไม่มีแล้วนะไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับแล้วก็ ชุดปรับไฟจอสิบสองนิ้วนะครับจอตัวนี้เป็นสิบสองนิ้วนะนะครับอ่า จอกลางก็เป็นสิบสองนิ้วนะครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับล็อกรถได้ ดับรถ นะครับนัดเข้าศูนย์เรียกรถสไลด์ดูข้อมูลรถนะครับรถมีปัญหาอะไรก็แจ้งอยู่ในนี้หมดนะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบกล้องนะครับเก๊ะนะครับเป็นเก๊ะสองชั้นนะครับแล้วก็ แอร์อิสระนะครับแยกซ้ายขวานะครับด้านหน้ามี Wireless Charge ยู เอส บี Type A Type C เนาะอยู่ข้างล่างเกียร์นะครับก็เกียร์ไฟฟ้าสิบ speed เล่น manual ได้นะครับเล่น manual ได้เบรกมือไฟฟ้า นะครับแล้วก็ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time นะครับมีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมดหกโหมดมีระบบออฟโรดให้นะครับก็ควบคุม เรื่องของความเร็วลงเขาได้มี diff lock ให้มีระบบช่วยจอดให้มีระบบ auto start stop นะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเป็น เอ็ม วาย สองศูนย์สองสี่ นะ นะครับ ก็พูดง่ายๆคันนี้มี AdBlue เนาะคันนี้มี AdBlue นะครับให้ดูหน้าตากันนะครับ นี่ น้ำมันเราเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับนี่ก็เป็นน้ำยา AdBlue นะครับอ่า ก็ นะครับนี่พามาดูนะครับอาจจะยังไม่ได้ล้างนะไม่ได้เรียบร้อยนะก็ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวตอนจะส่งมอบเนี่ยผมไม่อยู่แล้วก็เดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันก็เลยมารีวิวให้ก่อนนะครับก็ต้องขออภัยเจ้าของรถด้วยนะครับถ้าไม่เห็นคลิปนี้นะครับไม่ได้มีเจตนานะครับที่ จะแบบเขาเรียกอะไรนะเจตนาในทางไม่ดีนะครับแต่มีความตั้งใจอยากจะรีวิวนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ลูกค้าหลายๆท่านนะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ